โดนอะไรก็แล้วครับ ตื้อตื้อสุดสุดตื้อสุดสุดอย่านะครับอย่านะครับ กดก็อีกแล้วนะครับกดก็อีกแล้วนะ
Microjig 10 กรัมครับ
ใสสวยครับติดโลเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ สุดยอดครับ
นี่ครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับแก้มบางใหญ่นะครับ
รวมๆครับ พวกมันแดงแก้มบางตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้ตะมะอะไรนะครับตาจง ข้างเหลือง ปลาเล็กปลาน้อยนะครับกับการเคาะ Microjig นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมเอาแช่ลังก่อนนะครับ เพราะว่าแดดจัดด้วยครับส่วนไซส์สวยๆไซส์ใหญ่นี่ผมแขวนไว้ข้างเรือนี่นะครับเป็นเก๋ามันกับปากแหนบนะครับหัวเสียมนะครับ ได้จวดแดงไซส์สวยครับ แมงกะพรุนอย่างเยอะเลย รอบลำเรือแมงกะพรุน ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับก็เดี๋ยว กินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวแล้วเดี๋ยวผมก็ ไปลุยต่อนะครับกับหมายจิกนะครับเดี๋ยวเขาพายขึ้นพายลงนะครับวนไปวนมาเนี่ยครับ ลุยกันต่อครับช่วงบ่ายครับ ตอนนี้เจองานหนักแล้วครับผม ไม่รู้อะไรแล้วนะครับข้างล่างนี้นะครับ Microjig ครับเล่นมาเรื่อยๆครับผมเคาะเก็บปลาเล็กปลาน้อยมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เจอ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ กดหนักเลยครับ แรงใช้ได้ครับตัวนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ตื้อมากครับตื้อมาก โอ้โหมันคือเก๋ามันใหญ่ครับตัวนี้ครับ บะเจ้าเลยครับ อ้าว เก๋ามันใหญ่ครับท่านผู้ชมครับโอ้ ดูดลงคอไปเลยครับ กุ้งเต้นเหมือนเดิมครับ10 กรัมลงคอหายไปเลยครับโอ้โห ตัวนี้ผมใช้เบ็ดเบอร์14 กรัมนะ14นะครับเบอร์14นะครับ เบ็ดเบอร์14นะครับกุ้งเต้น10 กรัมครับโอ้ บะเจ้าเลยครับเก๋ามันใหญ่ครับท่านผู้ชม ลงคอเลยครับ หายไปในคอเลยครับ ยอดจริงๆครับตัวนี้ครับ ผมก็ว่าปลาอะไรนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ โลกว่าแน่นอนครับตัวนี้ เดี๋ยวพายขึ้นไป ใกล้ๆหมายจิกที่ได้ตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยไหลตามลมลงมา แนวที่ได้เก๋ามันเมื่อกี้นะครับจะลองดูใหม่นะครับ โอ้แต่ช่วงบ่ายนี้โอ้โหลมจัดมากครับ ลมแรงครับ อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็เลยหมายก็พ้นหมายครับ ก็ต้องอาศัยการพายบ่อยๆครับขึ้นลงบ่อยๆ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ โดนอะไรเขาอีกแล้วนะครับโดนอะไรเขาอีกแล้ว กดเขาอีกแล้วนะครับกดเขาอีกแล้วนะครับ กดอีกแล้วนะครับ เก๋ามันอีกหรือเปล่านะครับตื้อๆเหมือนกันเลยครับ ไปอีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาปลาอะไรนะครับ ไปอีกแล้ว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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ อะไรครับไอเปียครับไอเปีย เปียแล้วครับเปียแล้วครับ เรียบร้อยครับมงเปียนี่เองครับ ว่าปลาอะไรครับกดจัง เรียบร้อยครับอันนี้ เบ็ด Microjig Nu Jigging Hook เบอร์14นะครับ ปลาเบ็ดเบอร์14นะครับอันนี้ เรียบร้อย โดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับไมโครครับกุ้งเต้น10 กรัมนะครับ จังหวะแรกนี้ตึงเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับตัวอะไรเอ่ย โอ้ย แหนบใหญ่ครับแหนบใหญ่ครับ เอาแล้วเจอแหนบไซโลแล้ว เจอแหนบไซโลแล้วโอ้ยท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยครับปากแหนบครับ ใส่ข้างเกาะเลยครับผม เจอสัตว์ใหญ่อีกแล้ว กุ้งเต้นกุ้งเต้น สวยๆเลยครับตัวนี้ครับ ร้อยครับ สวยครับติดโลเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ย ปากแหนบมาอีกแล้วครับ หัวเสียมครับหัวเสียม โอ้สายใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ ได้แรงมือเลยครับตัวนี้ กดที่จังหวะแรกนี่กดเลยครับโอ้โหหนักมากครับ เรียบร้อยครับ ผมมาเปิดกล้องในตอนที่ว่าเล่นมันพักหนึ่งแล้วครับ เก็บภาพก่อนครับ โดนอะไรก่อนแล้วครับ ตื้อตื้อสุดสุดตื้อสุดสุดอย่านะครับอย่านะครับ อยู่แล้วอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม โดนหนักหนักตื้อตื้อครับ น้ำเย็นครับช่วง แบตอ่อนครับท่านผู้ชมครับอัดคลิปไปอยู่ๆก็ตัดไปเลยครับ
โอ้โหตัวนี้นะครับมงเปียนะครับผมอัดคลิปเมื่อกี้ครับโลแบตเตอรี่ซะงั้นครับอยู่ๆก็ตัดไปเลยครับ นี่ครับผมได้ตัวขึ้นมาแล้วครับเป็นมงเปียใหญ่นะครับหรือมงแก้มบางใหญ่นะครับโอ้โห ไซส์โลกว่าแน่นอนครับหรือไม่ก็ติด2เลยครับ ดูครับโอ้กับกุ้งเต้น Microjig นะครับ โอ้สุดๆครับ กุ้งเต้น Microjig 10 กรัมครับ สุดยอดครับ กุ้งเต้น 10 กรัม ตอนนี้ก็ เย็นมากนะครับเดี๋ยวผมจะพายเรือกลับแล้วครับ อันนี้ปลานะครับที่ได้จากที่อยู่ด้านหน้าขาผมนี่ครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับเก๋ามันตัวเป็นโลเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับแก้มบางใหญ่นะครับ แล้วก็หัวเสียมนะครับหัวเสียม ใหญ่ครับ ไซส์ติดโลเลยครับ ดูอีกตัวหนึ่งครับอันนู้นประมาณ 6-7 ขีดครับ โอเคครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวขึ้นบนฝั่ง ถ่ายภาพปลารวมแล้วก็ อัดคลิปเก็บไว้นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าได้อะไรไปมั่งนะครับ พายเรือกลับฝั่งก่อนครับ สำหรับทริปนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปลารวมนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ คร่าวๆนะครับนี่ปลาที่ได้มานะครับจากการเคาะ Microjig ล้วนๆนะครับ กุ้งเต้นครับ เบ็ด jig Nujigginghook นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ